สวัสดีครับ วันนี้ Celeb Online จะพาคุณมาพบกับ 7 เซเลบอวดศิลปะในร่มผ้า สักลายเพื่อความเชื่อและความสวยงาม เริ่มที่เซเลบวัยเก๋าหัวใจเปรี้ยวจี๊ดตลอดเวลาอย่างมาดามซูซี่-หทัยเทพ ธีระธาดา ที่หลงไหลในรอยสักอาจถึงขั้นเรียกว่าคลั่งไคล้เลยก็ว่าได้ โดยเริ่มจากการสักยันต์เล็กๆที่ต้นแขนและเหนือหน้าอก และด้วยความที่เป็นคนเชื่อเรื่องดวงและเมตตามหานิยม เจ้าตัวจึงหันไปสักยันต์ตรงกลางแผ่นหลังเพิ่มอีก ถัดมาที่คุณแม่สุดสตรอง ครูสอนทำอาหารสุดเปรี้ยว จ้ออทิตา สุธาดารัตน์ เริ่มจากลายสักธรรมดาอย่างดอกไม้กับผีเสื้อก่อน และเริ่มอยากได้ ลายที่ดู fairy tale น่ารักน่ารัก ให้ดูเป็นงานศิลปะสวยๆ จึงเริ่มเติมลายมาเรื่อยๆ จนเป็นรอยสักที่ใหญ่ขึ้น เป็นสีอ่อนๆ หวานๆ ปนเซ็กซี่ feminine นิดๆ หวานซ่อนเปรี้ยวสุดๆ ขณะที่เซเลบสาวหน้าหวานผู้ตกเป็นทาสแมวอย่างเต็มตัว ป้อปุญญพัฒน์ ถนอมกุล สักแบบ tattoo cat เป็นรูปไอศครีมโคนที่มีท็อปปิ้งเป็นรูปแมวเหมียวสีสันสดใส เข้ากับบรรยากาศของหน้าร้อน ทำเอาหนุ่มๆต่อแถว เข้ามาขอชิมไอศครีมกันเป็นแถวเลย อีกหนึ่งสาวฮอตดีไซเนอร์คนเก่ง แพร-วทานิกา ปัทมสิงห์ ณ อยุธยา ที่สักลวดลายดอกไม้พร้อมตัวอักษรภาษาอังกฤษเหนือบั้นเอว แอบเซ็กซี่เบาๆ และเมื่อยิ่งเวลาที่สาวแพรสลัดผ้ามาใส่ชุดว่ายน้ำ กับรูปร่างอันสมส่วนตัดกับผิวสีแทน พร้อมอวดรอยสักเล็กๆ บอกเลยว่ายิ่งแซ่บกว่าทะเลเดือดอีกค่ะ หากใครเป็นแฟนคลับใน IG ของม่ายหนุ่มเนื้อหอมสงกรานต์ เตชะณรงค์ นอกจากจะได้ชื่นชมกับซิกแพคแน่นๆ กล้ามเป็นมัดๆของเขาแล้ว ก็ยังมีอีกสิ่งที่สะดุดสายตาทุกคู่ได้ดีไม่แพ้หุ่นลีนๆของม่ายเนื้อหอมนั่นก็คือรอยสักที่ต้นแขนนั่นเอง ซึ่งเจ้าตัวได้สักรูปเทพเจ้ากรีกและภาพของพระแม่มารีขณะที่กำลังอุ้มพระเยซูไว้ในอ้อมแขน ขณะที่คู่พี่น้องบ้านภิรมย์ภักดีอย่างเต้ภูริศและต๊อดปิติ ภิรมย์ภักดี ก็เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่มีความเชื่อเรื่องเมตตามหานิยม และในเรื่องของกันภัยโดยเฉพาะต๊อดที่ได้ไปสักลายยันต์5แถวที่หลัง กับนักสักยันต์สายฆราวาสชื่อดัง แถมยังสตรองต่อด้วยการสักที่แขนทั้งสองข้างเป็นวงใหญ่ กับนักสักเบอร์หนึ่งของเมืองไทยอย่างจุกรูวอง ซึ่งเป็นผู้สืบทอดทายาทของจิมมี่วอง นักสักฝีมือดีที่มีบรรดาเซเลบและดาราเข้าแถวมาสักมันมากมาย ส่วนเต้ก็ไม่น้อยหน้าน้องชาย เพราะเจ้าตัวได้นำท่อนแขนเป็นมัดๆไปสักลายมาเช่นเดียวกัน แถมเวลาที่เจ้าตัวเปลือยท่อนบนโชว์ซิกแพคแน่นๆนั้น รอยสักแสนสตรอง ช่างดูเด่นและสะกดสายตาบรรดาชาวเราได้อย่างอักโข สำหรับใครที่ชอบเรื่องราวเกี่ยวกับเซเลบริตี้แฟชั่นและไลฟ์สไตล์นะครับ อย่าลืมกด Subscribe ที่ช่อง Celeb Online เราจะมีอัปเดตข่าวคราวแวดวงนี้มาเสิร์ฟแฟนๆของเราเรื่อยๆนะครับ